สวัสดีครับ ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญแปลก ทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญแปลก มาให้เพื่อนๆได้ รับชมเช่นเคย ก่อนที่จะไปชมเหรียญแปลก สิ่งที่ เพื่อนๆต้อง ให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล เพื่อ ที่จะ ได้รับข้อมูลข่าวสารวงการเหรียญ เกี่ยวกับเหรียญ ที่ มีความนิยม เกี่ยวกับเหรียญแปลก เกี่ยวกับเหรียญขายได้ เกี่ยวกับช่องรับซื้อ ก็อย่าลืม เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และก็กดกระดิ่ง เพื่อนๆก็จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา คลิปนี้ก็มีเหรียญแปลก เช่นเคยเป็นเหรียญของกาญจนา เหรียญแปลกกาญจนาในคลิปนี้ ที่จะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็คือแปลกแบบไหนอย่างไร มีราคาหรือไม่ มี ความนิยมในหมู่นักสะสมหรือเปล่า ก็ไปติดตามรับชมกัน ก็มาติดตาม ข้อมูลเหรียญกาญจนาที่มีความแปลก ชนิดหนึ่งบาทก่อนนะครับ เหรียญกาญจนาชนิดหนึ่งบาท เหรียญนี้ เป็นชนิดหนึ่งบาทที่แปลกนะครับ แปลกแบบไหนอย่างไร จับด้านหน้า ตรงขึ้นแบบนี้ ดูด้าน พระบรมรูป สวยงามไหม แล้วก็หมุนไปด้านหลังไปดูความแปลก ความแปลกของเหรียญกาญจนาชนิดหนึ่งบาท เอียงเกือบขวาง นะครับ เหรียญนี้ ก็ผ่านการประเมินนะครับ อยู่ที่ เหรียญละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาท นะครับ ผ่านการประเมิน แต่ มีเหตุ ขัดข้อง ทางเทคนิค นะครับ ทางช่องของเราก็เลยไม่ได้ขาย ก็นำมารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญกาญจนาชนิด สิบ บาท ชนิด ห้า บาทเราไม่มี ชนิด สอง บาทเราก็ไม่มี ไม่มีนี่หมายถึง ไม่มีเหรียญแปลกนะครับ เรามีเหรียญแปลกเลยกาญจนาแต่ชนิด หนึ่ง บาทกับชนิด สิบ บาท เหรียญ กาญจนาชนิด สิบ บาท แปลกแบบไหนจังไร ก็จับตรงขึ้น เช่นกัน ด้านหน้าแล้วก็หมุนไปด้านหลัง เหรียญกาญจนาชนิด สิบ บาทเหรียญนี้ ก็เช่นกัน เกือบขวาง ก็ผ่านการประเมินราคา อยู่ที่ สามร้อย บาท สำหรับเหรียญกาญจนา ที่มีความแปลกชนิด สิบ บาท นะครับ เรายังไม่ได้ขายเนื่องจากว่า คือ มี ช่องช่องหนึ่ง นะครับ สั่งจองไว้ ก็เลยต้องเก็บ ไว้เพื่อให้เขาติดต่อกลับมานะครับ ก็มาดูอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ กาญจนาแปลก เหรียญนี้ เขาเรียกว่าเหรียญ ปั๊มเคลื่อน นะครับ เหรียญกาญจนาปั๊มเคลื่อนก็เลยเกิดความแปลก ความแปลกก็คือ ขอบเกิน ขอบเกินทำให้มีขอบซ้อน ขอบสอง นะครับ ขอบเกินทำให้มีขอบซ้อนและขอบสองขอบ ไส้สีเหลือง ก็ กลืนเข้ามาชิดกับตัวหนังสือ นี่คือด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหลังก็จะ ปกตินะครับ แต่มาดูด้านด้านขอบฟันเฟือง ด้านขอบฟันเฟืองก็จะมีสองขอบ ขอบที่หนึ่ง จะมีขอบปกติก็คือขอบฟันเฟืองสลับเรียบ ขอบที่สองก็คือขอบเกิน ขอบซ้อน ขอบโล้น หรือว่าขอบปิ้นนะครับ เรียกได้หลายอย่างนะครับ นี่คือความแปลกของเหรียญกาญจนา ชนิดสิบบาท ก็มาเหรียญสุดท้าย เหรียญขอบเกินขอบปิ้น เหรียญปั๊มเคลื่อน เหรียญมือก่อน เป็นลักษณะขอบซ้อนอยู่ด้านขวามือ แต่เหรียญนี้ก็อยู่ด้านซ้ายมือ เป็นเหมือนกันนะครับ แต่เหรียญนี้จะมีเนื้อเกินอยู่ตรง อยู่ตรงนี้ นี่คือด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็ปกติ ก็มาดูขอบฟันเฟือง ขอบฟันเฟืองก็เหมือนกัน มีสองขอบ ขอบปกติ ฟันเฟืองสลับเรียบแล้วก็ขอบโล้น นี่ก็คือเหรียญกาญจนาแปลก ทางช่องของเรานำมารีวิวให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญได้รับชมกัน สามเหรียญนี้ เราเคยประกาศขาย ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แต่ก็มีช่องช่องหนึ่งติดต่อมาบอกให้เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เก็บไว้ ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ถ้าหากท่านชมคลิปนี้ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่า แต่ก็มีอะไรอยากจะติดต่อกลับมาก็ยินดีสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ